มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ ในช่วงการเริ่มฤดูกาลของการเพาะปลูกค่ะ ชาวปกาเกยอจะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่ากี่จี้นะคะ หรือว่าการผูกข้อมือใหม่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการทำการเกษตร แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเชื่อมร้อยความสัมพันธ์ของคนในชุมชนให้เกิดความสามัคคีค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ
เมื่อธรรมชาติได้ส่งสัญญาณบอกว่าฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกใกล้มาถึงแล้ว ชาวปากาเกยอบ้านห้วยตองก้อแห่งเมืองแม่ฮ่องสอน จะรอฟังข่าวจากผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านกำหนดวันทำพิธีผูกข้อมือปีใหม่ หรือที่เรียกว่ากี่จื้อ พ่อบ้านแม่เรือนจะช่วยกันทำขนมและต้มเหล้าพิธี ส่งข่าวบอกลูกหลานที่จากบ้านไปอยู่แดนไกล ให้กลับมาร่วมผูกข้อมือปีใหม่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
กี่จื้อคือการผูกข้อมือ ปีใหม่ปกยอครับ ปีหนึ่งมี2 ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งจะทำช่วงเดือนกุมภา ก่อนที่เราจะลงทำการเกษตร และครั้งที่สองเนี่ยจะทำในช่วง ประมาณเดือนสิงหา ก่อนที่เขาจะตั้งท้อง
การ มัดมือปีใหม่นี้เป็นการบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาให้รู้ถือว่าเราจะเริ่ม การเกษตรในฤดูใหม่เรียกขวัญนกขวัญหนูขวัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเรื่องของการทำไร่หมุนเวียนนะครับเนาะ เป็นการผูกข้อมือเพื่อให้ขวัญและกำลังใจให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงในการที่จะทำหน้าที่ในการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จ
ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งพิธีมัดมือในสองช่วงเนี่ยเขาจะเกณฑ์ลูกหลานให้กลับบ้านเยอะที่สุดนะครับซึ่ง ลึกๆเนี่ยเขา จะเน้นในเรื่องของความผูกพันในครอบครัวด้วย
เราได้ความสัมพันธ์ ระหว่างคนในชุมชนนะครับ เพราะว่าในเวลา ที่เรากี่จื้อนี่นะครับ เราจะ ไล่กันตั้งแต่ละบ้านแต่ละบ้าน แล้วก็เราจะนำดนตรีไปด้วยคือไปอย่างมีความสนุกสนานคือ หาโอกาสได้ยากนะครับ ถ้าอย่างนี้นี่
เมื่อลูกหลานได้กลับบ้านมาร่วมพิธีผูกข้อมือ พวกเขาค่อยๆได้ซึมซับถึงรายละเอียดต่างๆในพิธีกรรม จดจำจากพ่อแม่ผู้อาวุโส เพื่อที่วันหนึ่งจะได้สานต่อภูมิปัญญาของบรรพชน
คือในการเรียนรู้คือเราไม่ต้องใช้อักษรหรือว่าเราเรียนแบบทฤษฎีแบบทางกระทรวงการศึกษาเรียนนี่นะครับ คือเราเรียนรู้แบบเราลงมือปฏิบัติเลย เราจะได้เข้าใจถึงว่าแก่นสารในการทำ ว่าเขาทำพิธีกรรมนี้เขาทำเพื่ออะไร เขาทำแล้วเขาทำไปทำไม เขาทำแล้วเขาได้อะไร ผมคิดว่าการ สืบสานวัฒนธรรมปากาเก่อญอแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่แบบให้ผู้คนในชุมชนกลับมาอยู่ร่วมกัน กลับมาอยู่เป็นครอบครัวกัน มันเป็นเรื่องที่หาได้ยาก
ไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนไปมากเพียงใด แต่คนที่นี่ก็พยายามที่จะสืบสานประเพณีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยนัยยะและความหมายนี้เอาไว้เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดกันต่อไป นักข่าวพลเมืองการท่องเที่ยวโดยชุมชน รายงานจากบ้านห้วยตองก้อ จังหวัดแม่ฮ่องสอน